สวัสดีครับ เกมนี้ผมไม่ให้มาดูวิธีเล่นของผมนะ ซึ่งเกมนี้เราชนะ และผมส่งไปถึง8ครั้งแล้วโดน report ว่าชอบ shoot เอง ทีเนี้ยอยากให้ทุกคนดูว่า ผมชอบ shoot เองจริงๆเหรอ หรือว่าคนมันแย่เกินไป สังคมเกมนี้มันแย่เกินไป อยากให้จำชื่อ2คนนี้ไว้นะ ถ้าเจอเขาเมื่อไหร่ก็ report คืนได้เลยแล้วกัน ถ้าคิดว่าแบบไม่ถึงว่า report ทุกกรณีเลยนะ ถ้าคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่สมควรนะเริ่มแรกออกมาก่อน ผมส่งก่อนนะ ได้2แต้ม เนี่ยผมยังบอกอยู่เลยว่าใจเย็นๆเก็บ2แต้ม เดี๋ยวดูจังหวะนี้ว่าเดี๋ยวดูจังหวะที่ผมยิงว่าผมยิงจังหวะไหนบ้าง ยิงเฉพาะตอนมี ulti จริงๆไหม สมควรโดน report หรือเปล่า เดี๋ยวผมก็ยังส่งข้อความไปอยู่นะว่าใจเย็นๆเก็บ2แต้ม อันนี้ก็ยิงไม่ลง ตรงนี้โล่ง ผมก็ยังทำเหมือนเดิมคือส่งนะ ผมส่งเพื่อรออันติผม เพราะว่าเกมนี้ฮาเซประกบผมอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่มันไม่ชัวร์ผมจะพยายามไม่เล่นนะ ยิงไปเสี่ยงติดบล็อกก็ไม่ยิง ทำยังไงก็ได้ให้ทีมชนะ อันนี้ก็ส่ง ลูกที่3ก็ยังได้แต้ม assist 3นะ ผมก็ยังสแปมข้อความเดิมนะว่าใจเย็นๆเก็บ2แต้ม ผ่านมา1นาทีแล้วยังไม่ชูต อ่ะส่ง ก็ยังส่งเหมือนเดิม อันนี้ส่งพลาดแต่เพื่อนก็ยังเก็บบอลได้ ก็ยังส่งได้ดัง โอเค4 assist ละได้ไม้ตายละ ผมยังไม่มีการยิงเกิดขึ้นนะ จนกว่าจะเกิดไม้ตาย อันนี้ผมบอกไม้ตายพร้อมแล้ว แต่ก็ยังส่งอยู่ เพราะว่าฮาเซมาดักจังหวะไม่ชัวร์ นี่โดนตบ แต่ว่าผมยืนในจังหวะที่รู้แล้วว่าถ้าเขากระโดด2อะ ยังไงอีกก็เก็บบอลคืนได้อะก็เลยยิงไปนะ อันนี้โดนนำ ผมเล่นละเอียดมากนะ เพราะว่ามิซึอิคือตัวทำแต้มของผมอะตัวหมายถึงว่าตัวเก็บอันดับผมอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะเล่น อันนี้ก็ step back 2ที ฮาเซตบผม1ครั้งแล้วนะ ทุกคนช่วยจำ แต่ว่าผมก็ทำแต้มได้ละ3แต้มจากการยิงคืนเมื่อกี้ อันนี้ rebound ได้ อันนี้หลอกแล้วก็ยิง อ่ะสวยไหม ถามทุกคนจริงๆช็อตนี้สวยไหม นั่นแหละ โอเค ลูกที่2 หลอกฮาเซแล้วก็ยิงได้ อันนี้ step back ออกมา แล้วก็โดนตบ โดนครั้งที่2นะ อันนี้ก็ rebound ไม่ได้ แล้วก็โดนยิงอีกลูกไป รบกวนอยู่ แต่ว่าก็ยังลง อันนี้หมุน2ที หลอกละ แล้วก็โดนตบ คือหลอกฮาเซเสีย ulti ไปแล้วไง แล้วก็นี้ยิงอีกแต้ม กลายเป็น9แต้มแล้วนะ แล้วก็ ulti หมด ผมไม่ชัวร์ละ เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่เล่นแล้วนะ ก็ส่งเพื่อรอ ulti รอบหน้า ผมก็สแปมข้อความเดิมแล้วใจเย็นๆเก็บ2แต้ม เพราะว่าเกมมันไม่ขาด แล้วก็ คือผมรู้ว่าตัวประกบผมคือตัวที่บล็อกอะ ตัวที่เน้นมาตั้งรับเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่เล่นต่อนะ ก็ยังสแปมข้อความเดิมเก็บ2แต้ม อันนี้ก็โดนบล็อกไป อันนี้กันไม่ได้ น่าจะโดนเรวตะ layup ไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ ผมก็สแปมว่าเนี่ยใจเย็นเก็บ2แต้ม แล้วก็ได้ไม้ตายละ แล้วก็เปิดเพราะคิดว่าน่าจะอยู่ได้ถึง อันนี้ซากุส่งพลาด ยิง2ทีเนี่ยยังไม่กล้ายิงเลย อันนี้ก็ไม่โดนบล็อกละ แล้วก็ซากุอันติได้ อันนี้ซากุอันติได้ หมุน2ทียิง เนี่ย ผม step back 2ทีแล้วนะ อันเนี้ย เนี่ยรู้ว่าเขากระโดดผมก็ส่ง คือลูกเมื่อกี้มันไม่ใช่โดนบล็อกเพราะว่าผมยิงไม่ดีหรือผมยิงโง่อะ แต่ต้องให้เครดิตฮาเซว่า มันตามมาทันทุกจังหวะจริงๆอะ คือมันเดาใจออกว่าผมจะเล่นยังไงอะ อันนี้ก็ถ่วงเวลา เนี่ย หนีเล่นพลาดอีกแล้วนะ โดน steal แต่ผมก็เก็บบอลคืนมาได้ไม่งั้นแพ้ไปละ อันนี้เรียวตะยิง3โดน steal จบเกม โอเค จบที่ผมส่ง8ครั้งนะ ยิง3ลูก 3แต้ม 3ลูกในเกมที่มีฮาเซนะ คือถ้าสมมุติตัดเฉพาะ SG กับฮาเซเนี่ย ยังไงผมก็ดูดีกว่าถูกไหม เพราะว่าเขามาเพื่อตั้งรับแต่เขาบล็อกได้แค่3แต่ผมมาเพื่อบุก ผมทำได้9แต้ม แล้วก็ส่งอีก8ครั้ง ทำจังหวะให้ทีมดึงตัว 2-3 ตัว ทุกคนดูมันจนถึงตรงนี้แล้ว คงจะตอบผมได้แล้วนะว่าเกมเนี้ยผมสมควรโดน report หรือเปล่า นี่คือสังคมเกมสแลมดังที่ห่วยแตกมากๆ มันถูกปลูกฝังมาจากใครบางคนที่ report ทุกเกม ชนะกูก็ report ยิ่งแพ้นี่ไม่ต้องห่วง แถม report ให้แน่นอน2คน สังคมเกมมันก็เลยเน่าเฟะแบบนี้ ผม2คนนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ว่าขนาดมิจจี้แก่งหนึ่งเล่นขนาดนี้แล้ว ส่ง8ครั้งแล้ว มึงยังจะ report แปลว่าจิตใจมึงอ่ะมันแย่เกินไปละ ผมขอประณามการกระทำของ2คนนี้นะ ใครเจอเพื่อนๆผมเจอหรือน้องๆผมเจอ ผมขอให้ report เขาคืนทุกกรณี คือแบบอยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันแย่ขนาดไหนอะให้เขารู้สึกบ้างว่ามันไม่ถูกต้อง คือนั่นแหละ เขาทำให้สังคมเกมมันแย่ คนอย่างนี้ไม่สมควรเล่นต่อไปนะ ถามว่าเกมเนี้ย จุดเกมเนี้ย ซากุโล้นพลาดเยอะไหม 12 แต้มมาจากการ layup ข้างใน ไอ้2คนเนี้ยเล่นพลาดด้วยกันทั้งคู่ 12 แต้มจากมิยางิเกิดจาก2คนที่เล่นพลาดไม่ได้เกิดจากผมนะ ฮาเซเอาแต้มจากผมไปได้แค่4แต้มเพราะผมคือตัวประกบฮาเซ เพราะฉะนั้นแล้ว เขาคือคนที่ไม่มองเห็นความผิดตัวเอง แถมยังมองเห็นความผิดของผมซึ่ง ทุกคนเป็นพยานได้ว่าเกมนี้ผมเล่นแย่ไหม ผมอัดคลิปตัวเต็มมาละส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อน โอเค สวัสดีครับ